งานไม่ได้ทำนะคะ ทาสีค่ะวันนี้ ไม่ต้องทำงานกันค่ะ พักผ่อนสบายสบาย
โอ้ไม่ไปด้วยหรอกใครจะไปก็ไป
พามาชมร้านนะคะ
เหรอ
ตอนนี้วันนี้ทาสีค่ะ งานไม่ได้ทำนะคะ อืม
อ๋อจะตายไปนั่งหน้าหาด
ทาสีเนาะ
ไม่ไปด้วย
ห้องนี้ทาสีนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนึงเนาะ อีกห้องนึงทำไฟ ไม่ได้ทำงานค่ะ มานั่งกินกินนอนนอนแล้วก็กลับบ้าน
ห้องนี้ทำอะไรอีกห้องนึงทำไฟอีกห้องนึงทำอะไร
อืม อีกห้องนึงทำกับข้าว
ห้องโมเม
อืม เดี๋ยวพามาดูอีกห้องนึงนะคะ งานการไม่ต้องทำค่ะวันนี้ รีโนเวทยังไม่เสร็จนะ อืม
ใช่เปลี่ยน
อันนี้ก็
เปลี่ยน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 ที่ที่มอง
ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้เข้ามา ตอนนี้ช่างมาติด ติดไฟเนาะ ก็จะยังไม่เสร็จ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มทำงานนะคะ สองวันสามวันเนาะ สองวันสามวัน
เออ
ช่าง ช่างไฟบอกว่าสองวัน
เอาใหม่เปลี่ยน
ก็ต้องทำความสะอาดทำอะไร
เปลี่ยนไม้ใหม่เลยทั้งหมดเลย
อันนี้สีทาเสร็จแล้วเนาะ ก็จะกลิ่นคุ้ง ช่างก็จะทำไฟ อืม
เออบอกพี่ปาย
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็ จะเอามา ให้ชมอีกนะคะ
ที่
เนี่ยค่ะ
พี่ปายพี่โอเปลี่ยนนี้ได้ไหมหาเนี่ย
ยังไม่เสร็จเนาะ ยังเดินสายกันระยงระยาง ม่านมันก็ยังไม่ติดก็ต้องทำความสะอาดก่อน
เปลี่ยน เนี่ย
เนี่ยค่ะ
เนี่ยเปลี่ยนทั้งชิ้นเลยได้ไหม
มาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ
เปลี่ยนทั้งชิ้นเลยอันนี้ไม่เอาเลยเอาออก เนี่ยเปลี่ยนทั้งชิ้นเลยเรามีไม้เยอะแยะเนี่ย
เนี่ยค่ะ
เอาเยอะแยะเลยใช่ป่ะ
เนาะ
แล้วก็
คุณหมอที่นี่มีใบกันทุกคนนะคะ
ก่อนเลือกทา
ไม่ต้องกลัวนะคะ ช่างช่างทำไฟอยู่ ด้านนู้นก็ไฟก็ยังอ่าไม่เรียบร้อยเนาะ ไฟยังไม่เรียบร้อยนะคะ
ว่า
ดวงก็มาอัปเดต
ไม้นาเราผอม
การรีโนเวทร้านเนาะ อันนี้ทำฝ้าทำอะไรเสร็จแล้วเนาะ เรียบร้อยค่ะ
มาดูตัวอย่าง
ด้านนี้เนาะ
ตัวนี้ไม่นานตัวนี้ดีมาก ตัวอย่าง ตัวนี้ไม่กลับ
ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาด ก็รอให้ช่าง ช่างทำอะไรให้เรียบร้อย เนี่ยค่ะ
ใส่ยาก
อืม
นะ แล้วเราใช้เสาใหญ่เลย
เนี่ยนะคะ
เขาเปลี่ยนข้างในเลยนะ เนี่ย
ช่างมาทำไฟทำอะไร
เอามาใส่นี่ นะเห็นไหม ใส่อย่างนี้ดีกว่า อันนี้มันอยู่ข้างนอกได้ใส่อย่าง
ร้านก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ
ทำข้างในเลย เสาใหญ่ใหญ่ข้างในเลย
ก็ต้องรอเนาะ
นะดีละ
ให้เสร็จสรรพแล้วก็ค่อยทำความสะอาด
ด่วนเลย เอาเสาหน้าสี่เลย
ถ้าเสร็จแล้วก็
นะ
จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งนะคะ
แล้วก็ทาสีมันเลยแล้วก็
เนาะ
วัดให้พอดีเนี่ยวัดให้พอดีเนี่ยเป๊ะเลยนะแล้วก็ใส่ข้างในเลยแล้วก็เนี่ย จะดามข้างในนี่ก็ได้นี่ ดามข้างในนี่เลยก็ได้ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้มันเสมอ
ทำอะไรไม่ได้นะคะ
ให้เสมอในเลย เนี่ยให้ให้ให้ เออ
รออย่างเดียวค่ะ
ให้ดันมานี่เลย
อีกสองวันเนาะกว่าจะเรียบร้อย
ดูที่ได้ไหมถ้าได้ก็โอเค
ก็ประมาณหนึ่งเดือนพอดีเนาะรีโนเวทร้าน
แต่เอาตามเรา หรือ
<laughs> ไม่ใช่ยี่สิบวันนะคะหนึ่งเดือนค่ะหนึ่งเดือนนะคะ
บา บาที่โครงนี่
เนาะหนึ่งเดือน
มันเห็นนี้ใช่ไหมแล้วก็ที่เหลือก็พลิกคืนมานะ จะได้ช่วยช่วยรับน้ำหนัก
เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิป กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เนาะ
ทาสีนี่เลย
อีกสองวันนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิป เจอกันคลิปหน้าค่ะ